สวัสดีค่ะ KTL Breaking News สวัสดิ์ดุมแก้ว รายงานสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2564 มาติดตามสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้ ยอดรวมสะสมผู้ติดเชื้อทั้งโลก 217,172,841 คน ผู้เสียชีวิตทั่วโลก 4,514,160 ราย และวันนี้ประเทศไทยติดลำดับที่ 30 สำหรับประเทศไทยในวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม 15,972 คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ 15,692 คน จากเรือนจำที่ต้องขัง 280 คน หายป่วยสะสม 974,418 คน เสียชีวิต 256 ราย หายป่วยกลับบ้าน 17,281 คน 31 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน 2564 สปสช.เปิดตรวจคัดกรองโควิด-19 ฟรี ด้วยชุดตรวจ ATK รู้ผลใน 30 นาที พร้อมรับใบรับรองการตรวจเพื่อเตรียมพร้อมกลับเข้าสู่การทำงานอีกครั้ง โดยผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพในภาคบริการ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มร้านอาหาร พนักงานเสิร์ฟ พนักงานขาย ร้านนวด ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย และประชาชนกลุ่มเสี่ยง ทั้งคนไทยและแรงงานต่างชาติ สวมหน้ากาก รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรค และเว็บไซต์ไทยรู้สู้โควิด ติดตาม KTL Breaking News ได้ที่ Facebook YouTube KTL News กับสวัสดิ์ดวงแก้ว แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวภาคค่ำสวัสดีค่ะ
ต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง KTL
สินค้าที่เห็นอยู่นี้เป็นครีมนวดสมุนไพรตาเวกาบามนะ ครีมนวดสมุนไพรตาเวกาบามเนี่ยมีอยู่2อย่าง มีที่เป็นน้ำมันนะแล้วก็ที่เป็นครีมนวดคนที่มีปัญหาเรื่องข้อ นะเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องกระดูกนะครับ นะเรื่องเส้นเอ็นอันนี้คือใช้ดีรวมถึงแมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหม้นะอันนี้ก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นคนมีปัญหานิ้วล็อกก็ดีเส้นตึงก็ดีกระดูกทับเส้นก็ดีนะ ตัวสมุนไพรที่อยู่ในนี้คือเป็นสมุนไพรที่เก็บมาจากป่านะฮะมีว่านเอ็นยืดว่านเอ็นเหลืองโกดกระดูกเสลดพังพรตัวเมียนะมีเยอะประมาณ10กว่าชนิดแต่ละตัวเนี่ยจะเข้าไปช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะฮะไปช่วยยืดนะฮะเส้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยเรื่องเชื้อรานะแผลสดนะแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้ พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้อด้วย1กระปุกเนี่ย ขนาด40 กรัมใช้ได้นานนะฮะเวลาใช้ก็คือแตะแค่เบาๆข้อสำคัญเนี่ย ของเราจะดีตรงที่ว่าเวลาทาเนี่ยจะไม่ติดเสื้อผ้า จะซึมได้เร็วมากเพราะว่าเรามีน้ำมันมะกอกที่ช่วยบำรุงผิวด้วยเพราะฉะนั้นช่วงหน้าหนาวเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแตกลายตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับนี่คือสินค้าของเรานี่คืออยากนำเสนอให้สำหรับผู้ที่ มีปัญหาทั้งหมดเลยเกี่ยวกับข้อ เอ็นกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อรวมถึงเป็นหวัดคัดจมูกแมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหม้ทุกอย่างได้หมดนะฮะ
หากต้องการสินค้าดีๆที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง KTL หากต้องการสินค้าดีๆที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง KTL
กาแฟเคสคอฟฟี่เนี่ยเป็นกาแฟ 31 in 1 31 in 1 ก็คือมีสมุนไพรอยู่ 31 ชนิดนะฮะ 31 ชนิดก็จะแยกเป็นกลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็เกี่ยวกับสุขภาพนะฮะ อย่างโสมนะฮะ อย่างพวกนะฮะใบแปะก๊วยนะทั้งหลายแหล่นะฮะ ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับบำรุงผิวนะครับ ก็จะมีแอลกลูตามีนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของชาเขียวนะฮะ แล้วก็เป็นกลุ่มเรื่องของการขับถ่ายนะฮะ ก็จะมีตะบองเพชร มีส้มแขก และที่สำคัญที่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้สายตาในเรื่องของมือถือเนี่ย ก็คือจะมีเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยนะฮะ ก็คือมีวิตามิน A กับลูทีน แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิว ช่วยในเรื่องของ เรียวกระชับนะฮะของหุ่นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ จะคู่กับตัวของเวก้าบาร์มก็คือช่วยในเรื่องของกระดูกจะมีวิตามิน A กับแคลเซียม หลักๆเลยเนี่ยเราใช้สกัดจากเมล็ดกาแฟสด ทีนี้เมล็ดกาแฟสดที่เราสกัดมาเนี่ยเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะฮะและที่สำคัญเนี่ย1ซองเนี่ยเราไม่ได้ใช้ครีมเทียมเราใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ 49% เลยก็แสดงว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยและที่สำคัญเนี่ยความหวานเราใช้หญ้าหวานนะฮะไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานเนี่ยทานได้นะฮะนี่ก็คือเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะฮะทานได้ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะเวลาทานก็ผสมน้ำร้อนตื่นนอนตอนเช้านะฮะทานกาแฟให้มีประโยชน์นะฮะก็คือ31 in 1นะไม่มีเคมีเป็นสมุนไพร 100%
หากต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง KTL